เอาพร้อมแล้วเนาะ มาลงแบบฟอร์มให้มันแล้ว ให้มันเรียบร้อย มันค่ำมันมืดแล้วนี่ เอาสองคนนี่พร้อมกันแล้วเนาะจังแล้วเร็ว
ฮ้วย ๆ ๆ เอาเด็กน้อยก่อนโลด อย่ามาหาเอาผู้เฒ่าก่อน
เนี่ยเพิ่นก็ว่าพร้อมกันอยู่อิหยังคือสิโยนเป๊ะลงนี่บัดนี้
เอ้า มันต้องเช็กเทื่อละคนตั่ว เช็กหยังก็ได้บอย
เออจำปีเอาไว้ก่อน
เอาเอาเอาไอ้บอยก่อนกับไอ้บอยก่อนซะนะไอ้บอยเจ้าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสี่สิบเอ็ดปี
อายุสี่สิบเอ็ดปี
แม่น
อ่ะความดันเป็นยังไงคะ
ความดันปกติ
ปกติเอ่อเบาหวานล่ะคะ
บ่พ้อบ่อยากมีดอกเบาหวานนั่น
ปอดล่ะเป็นยังไงบ้าง
ปอดไม่ดูดบุหรี่ปอดแข็งแรง
อ๋อโรคตับได้สิได้ไปตรวจบ่
โรคตับบ่พ้อ
เป็นหยัง
บ่ไปตรวจ
เว้ยโอ้ยมันก็บ่พอแล้วเนาะน้ำหนักเด้
น้ำหนัก เอ่อ อาทิตย์ที่แล้วได้เจ็ดสิบแปด
ตอนนี้เด้บัดนี้
ลดลงเป็นแปดสิบ
เว้ยมันสิลดจั่งใดมันขึ้นตัวนั้นอ้าย
โอ้ย ตามใจปากโพด
เอ้ยซั้นแหล้วบ่แม่นเจ้าของกินแต่ของมันของทอดบ่น้อบัดนี้น้อ
เอ้า ก็มีแหน่ ล่าสุดนี่ก็ว่าอ้ายสำรวยเนื้อย่าง
โอ๊ยเจ้าก็กินแล้วก็รู้จักออกกำลังกายแหน่อ้ายบอย
โอ๊ย ก็อย่าเว้าแล้วก็อย่าว่าคุยเถาะ ให้เว้าแหน่จักหน่อย
เออ เออ
เดี๋ยวนี้อ้ายเข้ายิมเดะ เข้าทุกวันเดะยิมเอ่อ
อืม
ไปซิตอัป เออ เอาหน้าท้อง เอาซิกแพ็กแม่นบ่แล้วก็ยกดัมเบล
เออ
แล้วก็อิหยังเกาะนี่เขาเจ้าเอิ้นหยังเกาะ
ฮ้วยจักแหล้วข้อยบ่ได้ไปนำ
บ่ อิหยังฮึ
เอออันนั้นล่ะ
เออๆ หั้นล่ะ เฮ็ดตลอด แล้วก็มีการเอ็กเซอร์ไซส์อยู่ในบ้าน
เออ
มาเต้นใส่เพลงก็มี
โอ๊ยไปออกกำลังกายอีหลีบ่เถาะ
แม่น
คนไปออกกำลังกายเขาก็มีซิกแพ็กตั่วเนาะยายเนาะอันนี้อิหยังนี่ข้อยว่าแม่นวันแพ็ก
เอ้า อันนี้เขาระยะเริ่มต้น
โอ้ย เสื้อนุ่งเลาะบ้านอันนี้
เอ้า นี่ล่ะเสื้อออกกำลังกายข้อยล่ะนี่น่ะ
เนาะ
โอ๊ยอือเอาสรุปแล้วแข็งแรงไม่มีโรคไม่มีภัย
โอเค
เออตามนั้นนะปกติเนาะ
สบายใจแล้วบัดนี้ เอาคิวผู้เฒ่าบัดนี้
เออเออเอาเอาเอายายวีบ่ถามอายุดอกรู้จักอยู่อันนี้น่ะอ่ะความดันเป็นไงคะ
ความดันบ่มี
ไม่มีเบาหวานล่ะคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
กินเข้าไปติล่ะส้มบักม่วงใส่แต่น้ำตาลนั่น
เบาหวานนิดหน่อยเนาะเออ
เบาหวานนิดหน่อย
โอเคเอาบัดนี้อาหารการกินเด้ยายกินครบห้าหมู่บ่
ฮ้วย มันสิครบหรือบ่ครบแหล้ว มื้อวานก็ไปกินอยู่หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
อื้อ มื้อนี้มากินอยู่หมู่สองมันมีคนตายแหม
โอ้ยคุณยายบ่แม่นหมู่แบบนั้นโภชนาการอาหารพวกนมพวกไข่พวกไขมันพืชผักธัญญาหารไปจั่งซั้นแหม
โอ้ จั่งซั้นบ่
จ้า
เออกินอยู่คันจั่งซั้นหั้น
เออรู้จักดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เดะล่ะ
เอ้า บ่ดูแลสุขภาพจั่งใดนี่ น้ำสาหร่ายแดง กับ
มา
หมู่มา
มานูวิท
มาโนวิท
อ
โอ้ย
ฮ้วย ว่าซื้อมากินก็กินโลดเดะ บ่ได้อ่านเดะ ของดีซื้อกินโลดเดะ
เออ
อือเขาโฆษณาโอ๊ย
มาตรฐานอีหลีว่ายายนี่
ลองเบิ่งตั่ว ไผสิมาถ่อ
โอ้ สุดยอด
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อ้าว เออ โอเค อ่ะ ยายวีปกติ
มันลดเกียกว่าเป็นหยังดอก ปกติแฮ่งเป็นอึดอัดแหม เป็นบ่กระชุ่มกระชวยในร่างกายเดะ มันเป็นจั่งใด
เอาเป็นอึดอัดว่าติ
เออ
นี่เด้
ฮะ
นี่ออกกำลังกายนี่ไปเข้ายิมนะไอ้บอยนี่
โอ๊ย จักสิไปเฮ็ดจั่งใด เข้ายิมแม่นสิไปยกได้จั่งใด เป็นผู้เฒ่าเนาะ สิไปยกหนักได้จั่งใด
เอา
เนี่ย มันบ่ใช่ปัญหายาย ขายายเขายิมบ่ได้คือผมนะ
อืม
ยายวิ่งเอา
เออ แม่น
เออ
ยายวิ่งแล้วก็เหยาะ วิ่งแล้วก็เหยาะ วิ่งแล้วก็เหยาะ
โอ๊ย อันนั้นเฮ็ดประจำ อืม
อันวิ่งนี่บ่
วิ่งแหล้ว วิ่งเหยาะ วิ่งเหยาะไปหั้นแหล้ว
นั่น คือสิอึดอัดซะนะ การวิ่งนี่ต้องวิ่งทุกมื้อเด้ยาย
เออ
อือ เอ้า ก็นี่แหม วิ่งทุกมื้อกูก็ทุกข์ตายล่ะเนาะ
เอา
ฮะ
เป็นหยังคือสิทุกข์วิ่งซื่อๆ
เอ้า ก็ทุกข์กันตั่ว มันเดือนหนึ่งมันสองเที่ยหนึ่งเดะบอย
หา
คือจะได้วิ่งสองเทื่อเดือนหนึ่ง
เอ้า ก็วิ่งเดือนหนึ่งสองเที่ย แต่มันมีสองเที่ยเนาะ
วิ่งแนวไหนสองเทื่อ
เอาสองเที่ยแต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
ฮะ
เที่ยหนึ่งก็วิ่งแปด วันที่สิบหกก็วิ่งเก้า ว่าเดือนหนึ่งสองเที่ย
วิ่งเลข
เออ
โอ้ย นึกว่าวิ่งออกกำลังกาย
บ่แหล้ววิ่งเลข
หึ วิ่งหยังละงวดนี้
วิ่งแปด